ตรง
มีเต้มีเต้มีเต้
อ่า
ไอศครีมหมูอ่ะ
ค่ะอันนี้แน่นอน
อันนี้แน่นอนอันนี้อ้าปากกว้างเลย
อ้าปากกว้าง อ้ากว้างเลย พอเคี้ยวนะดูแต่น้ำ
นี่
เคี้ยวปิ้นออกมาหมูปิ้นออกมา
<laughs> เหมือนเด็กเลย
เห็นไหม ไม่น่าจะเอาไอเนี่ยไอติมวางไว้อะพออ้าปากเอาข้าวใส่ปากเลยอะ
ทำเป็นเด็กเลย
นะไอติมคำมาเลยกินหมดนะ
โอ้โห
เออ
ชอบ
มาป้อนเขา มาดูเขาเด้ ดูเนี่ย
ไอติมมีเคี้ยวด้วยนะ
นี่เคี้ยว
ไอติมมีเคี้ยวนะพอทานอาหารแล้วปลิ้นนะ
เคี้ยวสิ อร่อยไหมลองดูได้อร่อยไหม
พอทานอาหารแล้วปลิ้น
คำเล็กๆนะเนี่ย
โอ้
คำเบลอเลย
พอทานเกี๊ยวแล้วปลิ้นนะ
เนี่ยคำเบลอเลยกินเลย
นี่ นี่เกี๊ยวปิ้นเกี๊ยวเอาน้ำ
อ้าว ชื่นใจไหมคะ
ถูกใจไหมคะลูกนกถาม
ใช่
เอ้ยตลกไหมเนี่ย
นี่บ่นเรื่องกระเป๋อเลยกระเป๋อเลิกจับเลย
ไม่จับไม่จับอันนี้ไม่จับแล้วนะ
กระเป๋อไม่จับเลย
นิ่งนิ่ง
นิ่งเลยเจอไอติมก็ไปนิ่งเลย <laughs> ชื่นใจ
ตลก แต่ถ้ายังเดินถ้าเดินได้นะพอข้าวมาปั๊บโอ้ยจะเข้าห้องน้ำจะไปนั่งห้องน้ำ จะนั่งโซฟาโอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เยอะ อ่ะพอแล้วเหรอไอติมพอแล้วเหรอ ไอติมพอแล้วเหรอ ไอติมหน่อยไหมคะ มองหาไอติมอยู่ไหนวะ
ไอ้นี่ส่งรหัสอะไรวะไม่ป้อนกูวะดิ
ส่งรหัสมองขวาแล้วก็มามองซ้ายมันส่งรหัส
เมื่อไหร่ว่ามันจะป้อนกูสักที
มองใหญ่เลยมองได้แผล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 ถ้าไปมองหน้า เออ
เออ
พอแล้วเหรอแม่
แม่ว่าไงนะ ฮะ โทรทัศน์ก็ดัง ก็นานๆไกลมันมิตันอย่างไหนเนาะ
จะอาบน้ำนะกินเดี๋ยวพอ3 ทุ่ม 15ดูนาฬิกา